สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ เอ่อ ไอเพื่อนร้านฝากมานะคะ ที่แรกก็ว่าจะไม่ลงนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมามันไม่เข้าเนาะ ก็กลัวเข้าแล้วถ้าไม่ลงโดนเขาด่าหัวอีกนะคะ <laughs> เออ เออ ไม่เข้านะคะ งวดก่อนก็ไม่เข้า ศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ เขา เขาฝากค่ะ เขาฝากเฉยๆนะคะ แอดก็เลยขออนุญาตเอามาลงเป็นแนวทางให้ทุกคนนะคะ ไม่เข้าหรอกค่ะ เด็กน้อย เด็กน้อย เด็กน้อยเพิ่งหัดเล่นนะคะ เพิ่ง เอ้ย เพิ่งหัด หัดดูแนวทางนะคะ หัดดูแนวทางเนาะ แอดก็เลยเอามาฝากทุกคนนะคะ ไม่รู้จะเข้าไหมนะคะ ก็ไม่เข้าสักงวดนะคะ ไม่เข้าสักงวด งวดนี้ก็ไม่รู้จะยังไงนะคะ ดันมีเลขตัวเองซะด้วย วันๆอยู่นะคะ วันๆอยู่ <laughs> ไม่ใช่วันจะไม่ถูกนะ วันกลัวไม่ถูกค่ะ ดันไปตรงกับของนางด้วยนะคะ เออ มีเลขตัวเองด้วยนะคะ ทุกคน เผื่อทุกคนชอบนะคะ บนอย่างเดียวนะคะ เขาก็ให้มาอย่างนี้เนาะ แอดก็เอามาลงให้ดูเป็นแนวทางค่ะ อีกหนึ่งแนวทางนะคะ เลือกเอา เอาที่แนวทาง เอาเลขที่ตัวเองชอบนะคะ เลขที่ตัวเองจะไปทุกคน ทุกแนวทางมีเข้ามีหลุด แอดก็เอามา เอามาฝากนะคะ งวดก่อนก็เงิบนะคะ เพิ่ง เพิ่งหัดนะคะ เพิ่งหัดไอ้นี่แนวทางมาสาม สามครั้งแล้วนะคะ เพิ่ง เพิ่งฝากแนวทางมาสามครั้งนะคะ งวดนี้เป็นครั้งที่สี่นะคะ ฝากแนวทาง แนวทางเด้อ แนวทาง <laughs> แนวทาง เอามาให้ทุกคนดูนะคะ แอดก็เลยเอามาลงให้ทุกคนดูเฉยๆ ดูเฉยๆนี่แหละค่ะ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ ถ้าชอบก็มีตัวไหนชอบนะคะ เผื่อตรงใจชนใจนะคะ แอดก็ว่าหวยนางก็ซื้อเดิมๆ เอ้ย หวยนางก็ให้มาเดิมๆนะคะ ทุกคน โอ้ย จะเป็นมันลำบากเนาะ ให้เป็นแนวทางนะคะ เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กันดูค่ะ หวย <laughs> แนวทางค่ะ แนวทาง ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดคัดกะผ่านค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะ แนวทางเนาะ บ่มีหยังเฮ็ดกะให้เบิ่งแนวทางนี่แล้วค่ะ มีการนำเสนอแนวทางเนาะ ใครชอบก็จัด ใครขัดก็ผ่านนะคะ นี่นะคะ งวดที่ผ่านมาเขาให้นะคะ ไม่ใกล้เลยนะคะ ก็มีทุกศูนย์นะคะ ยกเว้นศูนย์สี่กับศูนย์ห้านะคะ โอ้ ถ้ามันออกศูนย์ห้าสี่นี่ก็สิถืออยู่ได้เนาะ โอ้ย นี่ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ งวดนี้ก็ไม่ถูกนะคะ กับหัวเนาะ ไม่เข้านะคะ ไม่เข้า เออ ต้องบอกว่าไม่เข้านะคะ อันนี้เป็นงวดที่สามนะคะ งวดที่สี่มาดูกันนะคะ ทุกคน ก็ดูเป็นแนวทางค่ะ ทุกคนดูเป็นแนวทางนะคะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ บนอย่างเดียวค่ะ บนอย่างเดียว เขาฝากมาอย่างนี้นะคะ งวดก่อนนี่ก็น็อกไปนะคะ แอดรู้สึกว่านางจะตามตูดหวยนะคะ จริงๆได้นางตามตูดหวยได้เนี่ย แต่งวดนี้ก็มาสามหกนะคะ งวดนี้ก็มีศูนย์ห้า บอกเขาให้นางแน่นางสิได้มีกำลังใจ นางบอกว่าอันเอื้อยรอบสุดท้ายแล้วเพิ่นว่า <laughs> นางบอกว่าเอื้อย มือสุดท้ายแล้วจ้าว่าซั่น <laughs> ลองอีกมือสุดท้ายเพิ่นว่าหนูเอามาให้เบิ่งเด้อเพิ่นว่าเออเราเข้าใจตรงกันเนาะ นั่นล่ะค่ะ หนูลองอีกจัก อันจักมือเพิ่นว่า เอื้อยหนูลองอีกจักมือก่อน เอาเผื่อ <laughs> เผื่อเขาปังนะคะทุกคนหนู หนูหนูเทื่อสุดท้ายเลยเด้อเอื้อยเพิ่นว่า <laughs> เขาบอกนะคะทุกคนเอามาดูกันนะคะทุกคน อ่ะเผื่อมีเลขตรงใจใครนะคะไม่สนดับว่าสันทุกคนบอกเอานี่นะคะทุกคน เก้าหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าแปดสี่เก้าสามนะคะหกหกศูนย์สองสามสองนะคะหนึ่งสี่เจ็ดห้าเจ็ดแปดนะคะมาตรงกันก็ผอยเทสามสองนี่แม่เฮ้ย ไว้จังไดจังมาอันแอดก็มากอยู่ได้สามสองนะคะจังไดจังมาส้นสามสองแอดหนึ่งสามสองเนาะ รู้สึกใจคอไม่ดีนะคะ เห็นหวยเห็นหวยนางให้ตรงกันกับเรารู้สึกใจคอไม่ดีนะคะทุกคนไม่ใช่ไม่ใช่ดีใจนะคะรู้สึกใจคอไม่ดีเอากันหน้าบัวเขาจักเถื่อเนาะ สองอันที่ผ่านมาไม่เข้าเลยนะคะเพิ่งเพิ่งเข้าครั้งเดียวนะคะตั้งแต่ฝากมาสี่งวดเข้าครั้งเดียวทุกคน เออนี่ครั้งที่สี่นี่ค่ะเป็นงวดที่สี่นะคะเทื่อสุดท้ายเลยเด้อเอื่อยเพิ่นว่าเอ้าลองดูค่ะทุกคนเผื่อชอบนะคะแอดก็ไม่รู้หวยจะออกอะไรนะคะลาวพัฒนาบนอย่างเดียวนะคะ โอ้ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านค่ะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะแนวทางแนวทาง โอ้หวยสวยบ่ค่ะ นั่นแหละค่ะเอาไปพิจารณากันดูนะคะถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านเนาะทุกแนวทางนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะหวยนางกะ นี่แหละค่ะก็ตามนี้เลยนะคะถ้าชอบก็จัดไปค่ะไม่ชอบก็ไม่จัดนะเราเนาะ อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะทุกคน อะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ เอารอดูก่อนค่ะเอางวดนี้นี่คล้ายๆเจ็ดไอ้เจ็ดห้านี่มันคล้ายๆหัวในหวยวันจันทร์ที่นางถูกหรือเปล่านะคะเจ็ดห้าแล้วที่มันออกศูนย์เจ็ดห้านะคะงวดนั้นที่นางถูก หรือหรือดวงนางจะถูกกับวันจันทร์บอกคะต้องลองดูค่ะ นางบอกว่าอันสุดท้ายแล้วนะเอื้อยเพิ่นว่า จุก ได้ เข้างวดเดียวละยามเนาะภาษาบ้านแอดเขางวดเดียวละยามค่ะ เจอ เจอเจอหวยลาวพัฒนาไปนะคะอีก อีกสองงวดโดนเอาคืนหมดเลยนะคะเอา จัดไปค่ะทุกคนถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะไม่มีใครรู้ว่าจะมาตัวไหนออกอะไรเนาะ ถ้ารู้ป่านนั้นก็คงอัดแล้วล่ะค่ะ ก็จริงอย่างที่เขาว่าล่ะค่ะตอนหาหวยนี่คึกคักนะคะตอนหวยออกแล้วเงียบกิ๊บแมนอีหลีค่ะ เมียนคว่ำเพิ่นหันล่ะค่ะถ้าถือกะเฮ่โลดบ่ถือกะเฮ่ว่าติเหลือใจ ถือกะกรีดบ่ถือกะกรีดค่ะเอาลองดูนะคะถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะทุกคนเอานี่แหละค่ะแคปไว้นะคะเผื่อดูแล้วเผื่อฟุกเอาเขาของเขาเสยบาซาน เอาก็ขออวยพรอวยชัยให้นางปังนะคะทุกคน เอื้อยอันสุดท้ายแล้วเด้อเอื้อยว่าสันเมิดแล้วเด้อเพิ่นว่า โอ้ย มือใหม่หัดเล่นนะคะ โอ้ยเจ็ดห้านี่แอดเห็นนางเอาทุกงวดเลยเฮ้ยตามทุกงวดเลยเจ็ดห้าศูนย์สองอะไรนี่ก็มีนะคะเก้าสามหมู่นี้น้องบอกออกจ้าเถื่อ แต่ยังว่าหวั่นใจอยู่นะคะ นางมีสามสองชนกันกับแอดพอดีนะคะสามสองเนาะเลขฝันนั่นโอ้ยสิดีใจเลยเอาเจ็ดห้าสองนั่นเด้เจ็ดห้าสองเลขธูปนะนางมีเจ็ดห้าพอดีนะคะ นาง ให้มาอย่างนี้นะคะแอดก็ลงให้อย่างนี้เอาไปพินิจพิจารณา วิเคราะห์กันดูค่ะทุกคนโอ้ยหวยไร้คักแอดว่าสันอ่านี่แหละเป็นแนวทางทุกคนเอามันจนปานนี่แหละค่ะ เหย้าเหย้าเหย้าเลขแล้วแอดขอเหย้าเลขเอาสู้ๆเด้อทุกคนขอให้ปังๆนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ เอานี่แหละค่ะแคปไว้ค่ะแคปไว้เก้าหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้านะคะแปดสี่เก้าสามนะคะหกหกศูนย์สองสามสองหนึ่งสี่แล้วก็เจ็ดห้าเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดแปดนะคะโอ้เจ็ดสองนี่ก็งามได้เจ็ดสองหกสองนะคะ สวยทุกตัวนะคะยกเว้นตัวที่ออกโอ้ยแอดรู้สึกชอบเก้าหกนะคะแอดวงไว้ก่อนแอดจะไปเพิ่มเก้าหกของแอดนะเพราะว่าในตารางก็มีอยู่นะคะ ในตารางมันก็มีอยู่นั่นเลยค่ะ แต่แค่อันนี้รู้สึกชอบเองนะคะวงไว้ก่อน วงไว้ก่อนหูซึกมักซื่อๆค่ะหกหกนี่ก็งามเลยเนาะเก้าหกหกหกเก้าเก้านี่เนาะ มันสิออกเบิ่นบ่ หูซึกมักซื่อๆค่ะเห็นพอดีนะคะเห็นเก้าหกนางพอดีแต่ว่าในตารางเราก็มีอยู่ได้เก้าหกนะคะตารางเราก็ให้มาเก้าหกนะคะอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนทุกคนหอวยอหวยเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังค่ะเจอกันหลังหวยออกนู่นแล้วค่ะเดี๋ยวมาถามข่าวข่าวนะคะ วันนี้ให้ได้เฮงกันยกช่องเด้อใครมีตัวดีตัวเด็ดก็จัดมาค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ